พ่อ
ครับ
มีลูกค้าเขาดูคลิปที่พ่อกินขนมเปียกปูน ผงถ่านอะไรน่ะ
อ่า
มีคนถามว่า มีผงถ่านจากกาบมะพร้าวไหม
อ่าสนใจเหรอ
ใช่เขาอยากรู้ประโยชน์ด้วย
<laughs> อยากรู้ประโยชน์นะคืออย่างนี้ ผงถ่านเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นภาษาไทยเนาะ ถ้าเป็นวิชาการคือคาร์บอนบริสุทธิ์
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคาร์บอนบริสุทธิ์มันจะมีศักยภาพในการไปช่วยร่างกายบางอย่างก็คือการดูดซับสารพิษโดยเฉพาะทางเดินอาหารของเราเนี่ยสำคัญ
อืม
มันจะบล็อกสารพิษที่อยู่ในทางเดินอาหารก่อนที่จะเข้าสู่กระแสเลือดไปสู่ตับสู่ไตไงตัวนี้เป็นตัวเบรกพิษตัวแรกเลยและมีศักยภาพสูงเลยคือลดทอนไม่ให้พิษมันเข้าไปเยอะสมมติว่าพิษอ่ะเข้ามาในระบบทางเดินอาหารอ่ะ 100% ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยคือมันก็มีโอกาสจะเต็มที่ที่จะเข้าไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีคาร์บอนบริสุทธิ์อ่ะมันจะช่วยดูดซับสารพิษเอาไว้อ่ะได้มากมากระดับไหนอาจจะมากถึง 8-90% หรือเหลือน้อยมาก นะขนาดว่าในทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้เวลาคนโดนยาฆ่าแมลงโดนพิษโดนอะไรในทางเดินอาหารเนี่ย เขายังต้องใช้ Activate Charcoal ก็คือตัวคาร์บอนบริสุทธิ์นี่แหละตัวเดียวกันเลยนะทีนี้ ผงถ่านจึงมีฤทธิ์ในการดูดซับสารพิษทุกรูปแบบที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นโลหะหนักนะ ปรอทแคดเมียมตะกั่วนะหรือว่าจะเป็นพวกกัมมันตภาพเกี่ยวกับพวกรังสีหรือว่าจะเป็น สารพิษที่ละลายในไขมันสารพัดตัวเนาะพวกนี้เนี่ยจะมีแรงสามารถในการดูดซับได้มากแต่ทีนี้ถ่านแต่ละชนิดอ่ะก็จะมีพลังงานในการดูดซับอ่ะไม่เท่ากันมันเก่งไม่เท่ากัน เรายกตัวอย่างเช่นแม่เหล็กอ่ะสมมติว่าแม่เหล็กสมัยโบราณเป็นสีดำๆเนาะ มันมีแรงดูดนะเวลาเราเอาแม่เหล็กมาดูดเหล็กอ่ะดูดปุ๊บมันก็จะดูดเหล็กติดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเหล็กมันหนักมากอ่ะแล้วแม่เหล็กอันเล็กอ่ะ
อืม
ดูดยังไงก็ไม่ติดมันก็จะหลุดออกจากเพราะแรงดูดไม่พอ
อืม
แต่ทีนี้นะ ไอตัวแม่เหล็กที่มีคุณภาพสูงอย่างเช่นแม่เหล็กยุคใหม่ที่เขาใช้แร่ rare earth ไปทำที่แย่งกันทุกวันนี้ในมหาอำนาจเนี่ยเขาเรียกดีโอไดเมียมดีโอไดเมียมเนี่ยก้อนนิดเดียวแต่มันดูดเหล็กชิ้นขนาดใหญ่ที่หนักกว่าตัวมันได้หลายเท่าคือแรงดูดมันสูงมากฉะนั้นแม่เหล็กก็ยังมีเกรดเลยแยกว่าพลังงานสูงพลังงานต่ำ
อืม
ทีนี้ในถ่านคาร์บอนบริสุทธิ์เนี่ยมันมีพลังงานสูงพลังงานต่ำเหมือนกันทีนี้ไอ้พลังงานที่วัดจากผงถ่านที่มีศักยภาพสูงหรือต่ำเนี่ยเขาเรียกว่าค่า SSA ย่อมาจาก Specific Surface Area ซึ่งค่าตัวนี้คือค่าความสามารถในการดูดซับ นะทีนี้ค่าตัวนี้ ถ้าสมมติว่า SSA 1 หมายถึง1กรัมของถ่านก็ประมาณขนาดเนี้ยนะ1กรัมนะสมมติว่า1กรัมของถ่านเนี่ย มีความสามารถ มีรูพุนพลังงานระดับนาโนที่จะปกคลุมพื้นผิวได้1ตารางเมตร นิดเดียวปกคลุมได้1ตารางเมตรแต่ทีนี้ ผงถ่านที่เราเผามาเนี่ยจะเผาด้วยเผาแบบโบราณเผาแบบสมัยใหม่สมัยเก่าอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าสามารถเผาให้ได้ค่า SSA ขึ้นสูงเนี่ยจะมีพลังงานในการดูดซับสูงเหมือนกับแม่เหล็กนีโอไดเมียมงั้นอ่ะ ทีนี้ ไอ้ตัวถ่านที่ชาวบ้านเผากันทั่วไปอ่ะจะมีค่า SSA อยู่ประมาณ200ถึงไม่เกิน300 SSA
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะถือว่าเอามาดูดสารพิษได้สมัยโบราณเขาก็ใช้เป็นการถ่านไปดูดสารพิษได้ แต่ทีนี้พอสมัยใหม่ที่เริ่มที่จะแบบฉลาดทางฟิสิกส์มากเพิ่มขึ้นเขาสามารถเผาถ่านเนี่ย ใช้ความร้อนที่สูงมากกว่านั้นสูงในระดับ500ถึง700ทีนี้ระดับ500ถึง700เนี่ยเขาเรียกว่าเข้าสู่กระบวนการไพโรไลซิสแล้ว มันจะทำให้ออกซิเจนในการเผาต่ำลงคาร์บอนจะเกิดบริสุทธิ์มากเพิ่มขึ้นแล้วไม่เปลี่ยนไปเป็นขี้เถ้า ถ้าเราใช้ไฟแรงมันเป็นขี้เถ้าหมดมันไม่เป็นคาร์บอนบริสุทธิ์ไงแต่ทีนี้การที่ใช้ไฟแรงจะต้องอุณหภูมิสูงเนี่ยจะต้องควบคุมให้ออกซิเจนต่ำระบบการเผาแบบนี้จึงเรียกว่าไพโรไลซิสคือการควบคุมในเชิงฟิสิกส์ที่ควบคุมให้ออกซิเจนต่ำที่สุดหรือแทบไม่มีออกซิเจน นะทีนี้พอไอ้เทคนิคแบบนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นนี่เก่งมากเขาเก่งมาเป็นร้อยปีแล้วล่ะ เขาเรียกว่าบันตันญี่ปุ่นเนี่ยไปเผาถ่านที่มีคุณภาพสูงที่สุดในโลกขึ้นมาเลยคิดเตาอิวาเตะอะไรเงี้ยเผาแบบบันตันอ่ะอุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณ600ถึง700องศาเป็นไพโรไลซิสที่ดีมากนะ
อืม
ทีนี้พอเขาทำขึ้นมาได้ถ่านที่มาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะถ่านไม้ไผ่อ่ะ ถ้าเอาไปบดเป็นผงอ่ะจะมีค่า SSA อยู่ที่ประมาณถึง450ถึง500เลยนะแบบดีๆนะ เอามาใช้ในการดูดพิษในเชิงสุขภาพได้ดีมากหรือใช้ในทางการแพทย์ Activate Charcoal ที่ดูดสารพิษในโรงพยาบาลเลยในร่างกายอ่ะ จนถึงเทคโนโลยีในยุคใหม่การทำออกแบบเตาด้วยวิศวกรรมศาสตร์แบบใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าไพโรไลซิสระดับสูง
อืม
ควบคุมอุณหภูมิได้ตั้งแต่900องศาขึ้นไปจนถึงเลย 1,000 องศาเลย นะทีนี้ถ้าอะไรที่ผ่านกระบวนการไพโรไลซิสขั้นสูงเนี่ยมันสามารถที่จะได้คาร์บอนที่บริสุทธิ์ที่สุดและมีค่า SSA สูงมากที่สุดไงเขาก็เลยเทียบเลยว่าไม้แต่ละชนิดที่จะเอามาทำคาร์บอนบริสุทธิ์เนี่ย แต่ละชนิดก็จะให้ค่า SSA ไม่เหมือนกัน ในไม้ไผ่เนี่ยเอามาเผาแบบขั้นสูงสุดอ่ะได้ไม่เกิน550ถึง600นี่คือสุดแล้วมันไปไม่ได้มากกว่านั้น แต่พบว่าอะไรที่มีความเป็นฟูเป็นเนื้อที่ไม่แน่นอย่างเช่นฟางหรือกาบมะพร้าว
อืม
พวกนี้มันจะไม่แน่นเหมือนไม้ใช่ไหมเวลาเผามาเนี่ยโดยไพโรไลซิสขั้นสูงเนี่ยจะได้ค่า SHA เนี่ยทะลุ 1,000 SHA ขึ้นไป
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการที่เอาไอ้ตัวกาบมะพร้าวไปเผาไพโรไลซิสระดับสูงเนี่ยที่เป็นเตาวิศวกรรมศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ย มันจะได้ค่า SHA สูงระดับที่ใช้ในโรงพยาบาลเลยนะที่ใช้ดูดสารพิษเป็นแบบเกรดพิเศษพรีเมียม
อืม
ปัจจุบันเนี้ย ในเชิงสุขภาพประเทศไทยอ่ะเขาก็ใช้ไอตัวกาบมะพร้าวเนี่ยมาเผาทำขนมเปียกปูนกันมานานแล้ว
อืม
แต่การเผาแบบนั้นนะมันไม่ได้เป็นไพโรไลซิสไงมันเผาแบบเผาต้องเผาแล้วมันมีออกซิเจนเยอะแป๊บเดียวมันเป็นขี้เถ้าหมดเลยเขาจะเผาได้แป๊บเดียวไม่เกิน 2-3 นาทีเขาต้องรีบจุ่มน้ำเพื่อให้ได้ยังได้ตัวถ่านตัวเนี้ยมาทำขนมไง ทีนี้ไอ้ถ่านแบบโบราณแบบที่ใช้เนี่ยมันจะได้ค่า SHA ประมาณ50ถึงไม่เกิน100เต็มที่150นี้สูงที่สุดแต่ก็ยังถือว่าดีต่อสุขภาพเลยนะในขนมเปียกปูนที่ทำมากันตั้งแต่โบราณนะ แต่ว่าพอเราเอามาเผาในไพโรไลซิสรุ่นใหม่ระดับสูงเนี่ยมันไปทะลุพัน SHA ทีนี้หมายความว่าความสามารถในการดูดซับสารพิษโลหะหนัก ต่างๆยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าจะสูงมากเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยหลายเท่า แล้วค่าไพโรไลซิสของไอตัว ผงถ่านที่ได้จากตัวนี้นะกาบมะพร้าวเนี่ย ค่า SHA เป็นพันนะพันกว่าเอาตีแค่1,000ก่อน
อืม
แค่ใช้แค่7กรัม จะมีพลังงานระดับนาโนที่ตกปกคลุมพื้นผิวได้ประมาณ 4.4 ไร่หรือเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล1สนามนิดเดียวนะ7กรัมเนี่ยนิดเดียวนะสามารถปกคลุม
อืม
พื้นสนามฟุตบอลได้ทั้งสนามเป็นระดับนาโนโมเลกุลนะที่มีแรงในแวนเดอร์วาลในการดูดซับเอาสารพิษโลหะหนักอะไรมากมายก่ายกองเลย
อืม
นี่จึงเป็นความพิเศษของตัวนี้เราเลยว่าเชิงสุขภาพยุคใหม่นะโดยเฉพาะโลกยุคที่ปนเปื้อนกินอะไรก็โอ้โหผักก็ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนผลไม้ก็มาเนื้อสัตว์ก็มาเต็มไปหมดเลยที่เป็นสารเคมีมาในชีวิตประจำวันในมื้ออาหารของเรา ฉะนั้นเวลาเรากินอาหารเข้าไปถ้ามีส่วนประกอบของคาร์บอนบริสุทธิ์เข้าไปด้วยตัวนี้จะช่วย save งานไม่ต้องเอางานหยาบเข้าไปที่ไตที่ตับมาก นี่คือข้อดีในโลกยุคใหม่ที่เขาใช้คาร์บอนในเชิงสุขภาพ
อืมถ้าเราใช้ทุกวันได้ไหมอ่ะ
ใช้ทุกวันได้ไหมสามารถใช้ได้ทุกวันแต่ว่าเราอย่าใช้มากเกินไปเพราะอย่างที่บอกยิ่งมันมีค่า SHA สูงมากนะ
อืม
ไม่ได้ใช้เยอะใช้น้อยแต่ใช้เรื่อยๆเนาะ
อืม
คือหนึ่งถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องรับสารพิษในชีวิตประจำวันเราล้างออกด้วยน้ำเนาะไฮโดรไลซิสด้วยน้ำมันออกไปประมาณหนึ่งเฉพาะสารเคลือบภายนอก แต่สารดูดซึมที่เข้าไปข้างในอ่ะไม่ว่าจะอยู่ในเนื้อสัตว์เนาะเป็นโมเลกุลที่ดูดซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อแล้วหรือว่าในพืชผักผลไม้ที่เขาใช้พวกสารดูดซึมต่างๆล้างไม่ออกที่ผิวนอกทีนี้ยังไงมันก็เข้าสู่ระบบย่อยของเราแต่เมื่อเข้าสู่ระบบย่อยของเรามันมีตัวนี้ไป buffer ไปช่วยดูดช่วยเบรกเอาไว้ ทีนี้มันจะมีอีกคำถามหนึ่งว่าเอ้า แล้วมันดูดซับแบบเนี้ยมันจะไม่ดูดซับสารอาหารไปด้วยเลยเหรอกลายเป็นเราดูดกินเข้าไปแล้วเราก็ไม่ได้อะไรที่ผงพวกนี้ไปดูดสารอาหารเราหมดเลยอย่างเงี้ย ไม่เป็นแบบนั้น มันจะไม่ดูดซึมพวกสารโมเลกุลใหญ่นะสารอาหารระดับนิวเคลียสที่ย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันพวกนี้เป็นโมเลกุลที่ใหญ่นะ ไอตัวคาร์บอนตัวนี้จะไม่จับสารที่โมเลกุลใหญ่ขนาดนั้นแต่จะจับสารที่ไม่มีขั้วโมเลกุลที่ไม่มีขั้วขนาดเล็กมันเป็นกลุ่มของสารพิษทั้งนั้นเลย
อืม
ทีนี้มันจึงดูดซับสารไม่พึงประสงค์เสียมาก ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามากินในชีวิตประจำวันอย่างอันเนี้ยพ่อต้มถั่วเขียวเนี่ยพ่อก็ใส่ลงไปไงแล้วซดน้ำไปแล้ว
อืมใส่ไปด้วย
ตักน้ำซดไปแล้ว
ถั่วเขียวมันก็ดูดพิษอยู่แล้วนี่
ถั่วเขียวก็ดูดพิษอยู่แล้วนี่ก็คูณ2เลยนะมันจะมีประสิทธิภาพเนาะนี่อย่างอันนี้ทำไอ้เปียกปูนลูกเดือยอันนี้ลองทำสูตรลูกเดือยดู
อืม อืม
วันนี้เดี๋ยวจะลองกินว่าเป็นไงแล้วก็นี่
อืม
ชาโคตัวนี้ใช้ผงถ่านไพโรไลซิสตัวนี้ของเราทั้งหมดนะ
อืม
แล้วไม่ค่อยมีใครทำถ้าไปหาไพโรไลซิสขั้นสูงส่วนใหญ่จะเจอเป็นไม้ไผ่ในวงการสุขภาพเห็นไหมผงถ่านไม้ไผ่ผงถ่านนั่นคือเบอร์หนึ่งในยุคกลาง
อืม
แต่ยุคใหม่เนี่ยจะต้องเป็นตัวนี้กับมีอันหนึ่งคือฟางฟางก็เอามาทำได้
เหรอ
พวกนี้จะได้ไพโรไลซิสระดับหลักพัน SHC ขึ้นไปเลย
อืม
นี่จึงเป็นพิเศษมากแล้วก็สามารถใช้ในการดูดพิษเวลาเราแพ้เนาะกินเห็ดแพ้กินอาหารแพ้อะไรพวกนี้นะ ใช้ตัวนี้เข้าไปแก้เลย
ละลายชงดื่มเลย
ชงดื่มเลยแก้อย่างรวดเร็วเลยเพราะเคยเจอหลายคนนะที่แพ้เห็ดรุนแรงอาการรุนแรงอ่ะกว่าจะเอาไปถึงโรงพยาบาล ถ้ามีบทตัวนี้ใส่เข้าไปให้ก่อนไปปุ๊บเนี่ยร่างกายจะฟื้นอย่างรวดเร็ว
อืม
บางคนกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลคือมันดูดซึมมันเข้าไปที่สมองที่ตับที่หัวใจไปหมด
อืม
อันนี้จึงมีพกติดบ้านติดตัวไว้นี่คือดีมากแต่ทีนี้ยังมีปัญหาอยู่ พูดอย่างนี้ใครก็อยากได้ใช่ไหม
อืม
มันทำไม่ยากเผาก็ไม่ยากเพราะเรามีเตาเผาคุณภาพสูงระดับฟิสิกส์เรามี
อืม
นะวัตถุดิบเราก็พอมีแต่ปัญหาคือ ตอนร่อนนี่แหละร่อนให้มันละเอียดเนี่ยใช้เวลานานมากมันร่อนได้จริงแต่มันใช้เวลา
อืมนี่หน้าเขาขายแพงเนาะไอ้
เขาถึงขายแพงไง ทีนี้ถ้าคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราจะทำมาบริการประชาชนนะ เราไม่ต้องไปละเอียดขนาดนี้หรอกเราทำเบอร์หยาบกว่านี้หน่อย
อืม
แล้วให้เขาไปร่อนเพิ่ม
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เราก็ตักไปใช้
แล้วอย่าง
ตักไปใช้แบบว่าล้างผักล้างอะไรพวกนี้ได้
ใช่ ใช่ใช่ส่วนใหญ่พวกนี้อย่าไปใช้ล้างผักเลยใส่ในอาหารดีกว่าเพราะเกรดมันดีกว่านั้นถ้าไปล้างผักเอาเกรดล่างๆเอาเกรดไม้ไผ่
เลยใช่ไหม เหรอ อืมอันนี้ มันเกรดกินอ๋อ
อันนี้คือเกรดที่ว่าแบบเป็นนาโนแบบดีมาก
อืม
เราก็จะดูอีกทีว่าเราอยากทำมาบริการในราคาที่จับจ้องได้แล้วอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะสำหรับบ้านๆที่เราใช้เองอ่ะมันไม่เสียเวลาถ้าไม่คิดจะทำขายนะ
อืม อืม
คือปั่นเนี่ยปั่นโมลิเน็กเลยมันไม่แข็งนะพวกนี้มันจะแบบแทบจะยี่ด้วยมือได้เลยนะ
ใช่ใช่
ปุยเลยเพราะว่าผ่านไพโรไลซิสมาระดับนี้ยี่ด้วยมือได้เลยก็แค่ไปร่อนให้ละเอียด
กาด
พอร่อนให้ละเอียดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเอาไปใช้เนี่ยคือประสิทธิภาพมันจะรวดเร็วดีมาก
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอตัวผงถ่านคาร์บอนแบบเนี้ย ดีอีกอย่างหนึ่งคือเอาไปใส่ ในอาหารที่เป็นอาหารหมัก พวกโปรไบโอติกทั้งหลาย
อืม
อย่างเช่นสูตรข้าวหมากเวลาทำข้าวหมากเวลากินข้าวหมากเอาไปกวนในข้าวหมาก หรือว่าคอมบูชาหรืออะไรก็ช่างที่เป็นอาหารหมักดองนัตโตะอะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม
มิโซะอะไรต่างๆเนาะเวลาที่ใส่ตัวนี้เข้าไปอ่ะจุลินทรีย์ดีมันจะแทรกเข้าไปในรูพุนนาโนพวกนี้
อืม
พอมันแทรกเข้าไปเสร็จมันจะผ่านกระเพาะได้สูง
อืม
เวลาเรากินไปส่วนใหญ่โปรไบโอติกมันตายที่กระเพาะมากมันลงไปได้น้อย แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวเนี้ยมันจะ buffer จุลินทรีย์มันจะวิ่งเข้าเลยเวลามันจะเจอกรดมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในรอยพรุนของถ่าน เสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายเสร็จมันก็จะแตกออกมาในลำไส้
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยมันสามารถบดให้ละเอียดได้ในระดับประมาณแบบ37จนถึง5ไมครอนเลยคือเล็กมากเท่ากับ ฝุ่นแป้งเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปจุลทรรศน์ขยายใหญ่มาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนดาวอุกกาบาตลูกหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็มีรูเป็นแสนแสนล้านล้านรูเลยในจุดเล็กๆนิดเดียวเนี่ยนี่คือความสุดยอดของตัว
อืมอืมอืม
ผงถ่านตัวนี้
เดี๋ยวถามอีกคำถามหนึ่งนะ ว่าแบบถ้าเรากินเนี่ยมันจะดูดสารพิษออกจากร่างกายทั้งหมดเลยไหม
มันไม่ได้ไปดูดเข้าไปในเลือดนะ
อืม
มันดูดในทางเดินอาหาร
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะผงถ่านตัวเนี้ย
อืม
เราทำให้มันเล็กที่สุดระดับต่อให้400เมตรหรือ500เมตรเลยมันก็จะไม่เกิน5ไมครอน5ไมครอนไม่ผ่านลำไส้
อืม
ไม่ผ่าน tight junction ในลำไส้แต่จะทำงานดูดซับสารพิษในทางเดินอาหาร
อ๋อ
ทีนี้พอมันดูดซับสารพิษในทางเดินอาหารเนี่ยโดยเฉพาะพวกแก๊สมีเทนซัลเฟอร์ไฮโดรเจนซัลไฟด์พวกนี้พวกที่เป็นมลพิษในลำไส้แล้วทำให้แบคทีเรียดีตายแบคทีเรียเลวเกิดเนี่ย
อืม
ไอตัวเนี้ยจะไปลดมลพิษตรงนั้นออกทำให้แบคทีเรียดีเนี่ยมันเติบโตได้
เพิ่มโปรไบโอติกอย่างนี้เหรอ
ฟื้นฟูโปรไบโอติกมากๆแล้วก็
อ๋อ
ลด ศักยภาพของแบคทีเรียเลวไง พวกบัสเตอรอยเดสคอสเซมเดรียอะไรพวกนี้ที่สร้างแก๊สสร้างชีวภาพแล้วก็จุลินทรีย์ดีมันจะตาย
อ๋อ เออ
พวกนี้จะไปดูดซับแก๊สพิษเหล่านั้นที่แบคทีเรียเลวปล่อยมา
อืม
และที่สำคัญเวลาแบคทีเรียเลวมันสร้างสารพิษมากสารพิษพวกนี้ มันจะซึมเข้าผ่านผิวลำไส้ tight junction แล้วเข้าไปโจมตีที่ตับ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวไปดูดซับไว้ไม่ให้ดูดซึมเข้าไปในที่ตับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยขยะเยอะๆมากๆเนี่ยมันอยู่ในลำไส้เยอะมากกว่าข้างในเลือดนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือเราพยายามเคลียร์ในลำไส้ให้ออกมากที่สุดให้ไม่เข้าไปในเลือดมากที่สุด
อืม
เพราะว่าตรงนี้คือทางสำคัญถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้ตับจะเบาลงไปอีกเยอะ
โอ้ น่าสนใจนะเนี่ย
น่าสนใจแล้วพวกแพ้อาหารพวกอะไรคือติดตัวไว้แบบ
เดี๋ยววันหลังต้องพาไปดูด้วยนะกระบวนการ
นั่นแหละ
พาไปดูเตาด้วยนะ
เพราะว่าเตาของเราเผาทะลุ 1,000 องศานะ <laughs> เป็นไพโรไลซิสขั้นซุปเปอร์ไซย่าเลยนะ
อื ม อืมคือเอาอะไรเข้าไปมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นเลย
มันจะออกเป็นอย่างนั้นเอาง่ายๆอ่ะ ขนาดไอตัวกาบมะพร้าวอ่ะเวลาเราเผาข้างนอกอ่ะแค่550ถึง600
เออ
องศามันยังไม่เหลืออะไรมันเป็นขี้เถ้าไปหมดเลย
มันไม่ยี่เท่าเออ
แต่นี่คือพันกว่าองศาแล้วมันเป็นทรงคาร์บอนสีดำเลย
ยังออกมาเหมือนเดิม
พูดง่ายว่าเส้นใยบางเส้นเท่าเส้นผมอ่ะ
อืม
ยังเป็นถ่านเลยคือไม่หายเป็นขี้เถ้า
ยังออกมา เออ
นี่คือกระบวนการควบคุมไม่ให้เกิดออกซิเจนในการเผา
เออ
แล้วเกิดความร้อนสูงไพโรไลซิสเนี่ยแหละเขาเรียกขั้นสูงอ่ะจะเป็นอย่างนี้
อืมนี่แหละนี่แหละ
นี่จึงได้ของพิเศษมาเลย
อื
เนี่ยฟังเอาไว้เป็นความรู้เผื่อใครที่สนใจอีกหน่อยอ่ะเราอาจจะทำขายแต่เราจะไม่ทำขายฟอร์มที่ต้องเสียเวลาร่อนนานเวลาไปร่อนกันเองใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวแค่ร่อนใช้เอง
ม อืม โอเค
ดีไม่ดีขายเป็นฝักไปเลยเป็นคาร์บอน ขายช่างไปอย่างนี้ดีกว่า
เอาไปไว้ในห้องนอนเลยก็ได้นะ
อุ้ยเอาไปดูดซับ
อืม
คือตัวมันเองอ่ะ มันดูดซับคาร์บอนที่เขาบอกโลกเนี้ยอากาศมันชั่วไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะมีคาร์บอนในอากาศสูงใช่ไหมทีนี้เวลาปลูกต้นไม้เยอะเนี่ยต้นไม้จะดูดซับคาร์บอน
ใช่ ใช่ อืม
ทำให้อากาศดีขึ้นโลกก็จะอยู่ได้ดีเพิ่มขึ้นใช่ไหม ไอ้ตัวคาร์บอนจากเนี้ย มันดูดยิ่งกว่าป่าอีกนะก้อนเล็กๆอ่ะแต่พลังงานของมันพลังงานแวนเดอร์วาลของมันอ่ะสูงมากมันเลยดึงพวกไอ้นี่ไอ้พวกที่อยู่สถิตที่อยู่ตามใน
อืม
ภูมิอากาศเนี่ยมาอย่างดีเลยทำให้อากาศบริสุทธิ์
อืม
สามารถเอาไปวางไว้เฉยๆก็ได้มันก็ช่วยวางในห้องนอนอะไรเงี้ยดีมากบางคนไปใส่ไว้ในตู้เย็นหน่อยตู้เย็นคาวๆเหม็นๆน่ะ
อืม อืม อืม
ใส่ไว้นี่ฟุดเลย
ใช่
ขนาดนั้นเขาใช้ถ่านสมัยก่อนพวกชาวบ้านเขาใช้ถ่านธรรมดานะ
ใช่ใช่ใช่นะ
ค่า SSA อยู่แค่300เองนะมันยังดูดได้ขนาดนั้นอ่ะ
เออ อันนี้หายเลยนะ
ใช่
โอเคค่ะ
อ่ะ